ก็กล่าวสวัสดีครับอันนี้จะให้ดูเส้นทางระหว่าง สุรินทร์ถึง จะกลับบ้านครับ ตรงนี้ครับ ทางข้ามทางรถไฟครับ ไปแล้วครับ จะถ่ายกลางแดดให้ดู นี่ก็เป็นสถานีรถไฟลำชี ตรงนี้ก็มีจุดพัก ปูนซีเมนต์ ครับ ก่อนอื่นไปก็ไม่ไกลจากบ้านไป บ้านพลวง แล้ว ครับไปเรื่อยๆครับ คุยให้ฟัง สถานีรถไฟ ซึ่งอำเภอกระสังหมู่บ้านที่ผมอยู่มันเป็น ระหว่าง ก็ใกล้สุรินทร์มากกว่า เบาๆว่าเป็นชุมชน นี่เป็นลำชีครับลำชี ถอดหมวกกันน็อกก็อยากให้ ท่านผู้ชมได้ ไปแล้วครับ เดิน จากหมู่บ้านนี้ก็จะเป็น ก็จะออกจากลำชีแล้วครับ จากลำชีตอนนี้ แถวนี้ยังมีป่า เยอะนะครับ มันเป็นรอยต่อ ระหว่างบุรีรัมย์สุรินทร์ ช่วงที่อาจจะเป็นแม่น้ำชีผ่านก็จะยังคงมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์อยู่ นะ บรรยากาศครับ ก็50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คงขับไม่ได้แรงครับถนนแถวนี้ ตรงนี้มันจะมี2ถนนถ้าข้างบนเนี่ยใกล้แต่ว่าทางมันจะ ขี้เหร่ทางตรงแต่ว่าทางขี้เหร่ผมจะเข้าโค้ง ทางขี้เหร่ผมจะไปทางนี้ครับ ซึ่งเป็นทาง ลาดยางทำใหม่ วัวอีกแล้วครับ ก็สลับกับการพูดคุยกันอย่างเงี้ยกลางทุ่ง ดูครับท่านผู้ชม ก็นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก แถว เส้นทางระหว่างสุรินทร์ไปกระสัง ครับข้างทาง จักรยาน นะ ก็ให้ดูบรรยากาศแถวนี้ยังคงมี ต้นไม้ยังเยอะอยู่ที่ว่าผมพูดตอนต้นคือมันเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์นะแล้วก็เป็น มีแม่น้ำชีเชื่อม ตรงไหนที่มีแม่น้ำชีตรงนั้นก็จะมีต้นไม้อยู่เยอะฮะ บรรยากาศทางโค้งเยอะมากครับ ไม่มีรถหรอกครับเพราะมันเป็นถนน บ้านนอกเราธรรมดาเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับรบช.ก็จะเป็นทางหลวงชนบทครับรับผิดชอบ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ รถสวนมาครับ ไม่เร็วบ้านฉางครับ บ้านฉางซึ่งเป็นบ้านสุดท้ายของเขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอกระสัง ก็จะ สุรินทร์จะสิ้นสุดที่หมู่บ้านนี้ซึ่งจะข้ามแม่น้ำชีซึ่งกำลังจะข้าม อีกไม่ถึงกิโลครับ อันนี้บ้านฉาง บ้านนี้ถ้าเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยน้ำท่วมนะครับ สมัย 2554 หรือ 55 ที่ จะท่วม ตัว รถผมนี่จะต้องใส่เรือข้ามแม่น้ำชี อยู่ใกล้ๆเนี่ยเพราะน้ำเวลาน้ำหลากนะ จะเยอะตรงนี้จะมีสายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่าน ป่าค่อนข้างเยอะ เป็นหมู่บ้านค่อนข้าง ป่าเยอะครับ ป่าแรงสูง ต้องระวังครับว่าขับ มือเดียว นะครับ ป่าค่อนข้าง จะเยอะละ ใกล้แม่น้ำชี ทุกขณะแล้วครับ เป็นลักษณะแถวนี้ อาจจะเป็นป่า ก็ไม่เชิงจะเป็นป่าต้นไม้ที่ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็จะติดกับ แม่น้ำชี เทโค้งครับตรงนี้ นะครับ ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ให้ดูวิวสลับกับ การขับ นะ ตอนนี้แหละครับการเดินทางข้างหน้า10 ล้อมาครับตอนนี้10 ล้อมา นี่ครับบรรยากาศ ทางแถวนี้ มาขับเร็วไม่ได้ พอเทโค้งนี้ก็จะขึ้นแล้วครับขึ้นสะพาน ก็ ตรงนี้ครับน้ำท่วมสมัยก่อนก็จะท่วมมาถึง ด้านนี้ จะเห็นได้ว่า แถวนี้ไม่ห่างเมืองนะครับแต่ว่ามันดูความอุดมสมบูรณ์ก็เพราะว่ามันติดกับแม่น้ำนั่นเอง นะ เสีย นะครับบรรยากาศ ล้อลงนะครับ จะขึ้นมอแล้วครับตอนนี้ ครับทีเดียวโอ้โหคุณเยอะมากครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นสะพาน อ้าวมีจักรยานครับ อาจจะเป็นโอ้ฝรั่งสวัสดีครับ เจอฝรั่งครับสวนกันพอดี นี่ครับ ให้ดู สะพานข้ามแม่น้ำชี ไม่มีน้ำนะครับ จะมีคน น้ำใสเดี๋ยวผม ชะลอรถก่อน จะสูงสักหน่อย นี่ครับสภาพ แม่น้ำชี ซึ่งบางครั้งก็ท่วม ท่วมมากครับอันนี้สภาพเราเดินให้ดูครับ น้ำชี รถมาครับมอไซค์ น้ำแห้งครับ ก็ไม่ค่อยกล้ายืนครับกลัวความสูงเหมือนกัน ผมอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชีระหว่าง บุรีรัมย์ กับสุรินทร์น้ำแห้งมากครับแต่น้ำยังคงใส ใสแจ๋วเลยครับ ก็คง กี่นาทีแล้วเนี่ย9 นาที ก็เดี๋ยวจะไปต่อครับเพราะสุดสะพานแล้วก็กราบสวัสดีทุก แฟนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจบกันที่สะพาน ข้าม น้ำชีระหว่างจุดสิ้นสุดระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์ครับ แม่น้ำชี สวัสดีครับ